พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะคะผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศก็ออกมาแถลงข่าวจับกุมได้ 9 คนนะคะที่แชร์ข่าวปลอมการปลดด่วน2กกต.ที่ไปสลับรถขนบัตรเลือกตั้งและยัดบัตรผี 600,000 ใบสลับโรงรถนะคะก็ข่าวนี้พอมีการแชร์ออกมามีการสร้างความตื่นตระหนกในสังคมอย่างหนักกกต.เองเขาก็ไปแจ้งความก่อนหน้านี้แล้วนะคะบอกว่าอยากจะให้เอาผิดแล้วก็ช่วยหาตัวคนที่ปล่อยข่าวลือแบบนี้แล้วก็แชร์ข่าวนี้ด้วยนะคะซึ่งถือว่ามีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะโทษหนักก็คือจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์บิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกว่าผู้ต้องหาทั้ง9คนเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาค่ะแล้วก็จะทำการสอบปากคำหลังจากนี้ก็จะตรวจสอบกลุ่มที่ปล่อยข่าวปลอมขึ้นมาด้วยแล้วก็จะขยายผลนะคะรวมไปถึงผู้ที่แชร์ไม่ใช่แค่แชร์จากใน Facebook หรือว่าจาก Website เท่านั้นแชร์ผ่าน Twitter เองก็หรือว่ารีทวิตเองอันนี้ก็ต้องกังวลเหมือนกันนะคะฝากเตือนประชาชนอย่าแชร์ข่าวที่ไม่เป็นจริงนะคะตรวจสอบก่อนสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยยอมรับเลยบอกว่าตนเองเป็นผู้แชร์ข้อมูลจริงค่ะแต่ว่าตอนที่แชร์ไปสารภาพตรงๆนะไม่รู้ว่าเป็นข่าวปลอมก็คือเห็นว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจก็เลยแชร์ออกไปจนกระทั่งจู่ๆนอนๆอยู่ที่บ้านที่ปราจีนบุรีตำรวจเข้าไปจับกุมถึงบ้านเลยแล้วก็บอกว่าไปทำการแชร์ข่าวปลอมเกิดขึ้นนะคะซึ่งผู้ต้องหารายนี้บอกว่ายืนยันเลยตนเองไม่ได้มีเจตนาหรือว่าฝักใฝ่ทางการเมืองนะที่ทำไปเนี่ยด้วยความที่ไม่รู้จริงๆคิดว่าข่าวจริงนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ